สวัสดีค่ะทุกคน ร้อนมากเลยค่ะ ดูเหงื่อ ถ้าร้อนขนาดนี้ เราก็ต้องกินไอศครีมค่ะ อืม มีทุเรียนนะคะ แล้วก็ อ่า อะไร กะทิ เออ กะทิสีขาวนะคะ ทุเรียนสีเหลือง แซ่บๆเลยค่ะ ตักเยอะ แต่ตักเยอะไม่ได้ ลองชิมกะทิก่อน เย็น เย็นชื่นใจนะคะ ก็จะมีถั่ว เสียงคนน้อยอาบน้ำเล่นน้ำอยู่ข้างๆ ก็จะมีถั่วแบบนี้ด้วยนะคะ สองเลยค่ะ <laughs> จุกๆ อืม อืม กะทิอร่อย อืม ลองทุเรียน ทุเรียน อืม ทุเรียนฟินเวอร์ ร้อนๆอย่างนี้ กินไอศครีมนะคะ อืม ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอตัวไปกินไอศครีมก่อนนะคะ บ๊ายบาย